สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 18 เมษา 68 จ้า ฟื้นกันยังน้อค่ะ เอาสู้ต่อจ้ะ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ ฮ้อนจังไดมาโพดโพบักโมบักเขียบแต่จ้ะ อากาศคือฝนสิตกนี่ล่ะ ฮ้อนค่ะ ลมกะบ่พัดปานใด เบิ่งจากต้นไม้โลดค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของมาดามสวีเดนเด้อพี่น้อง งวดว่างหันสาวบ้านนาจับให้หลุดจ้ะ แต่ว่าเลขติดเพิ่นก็หลัก 10 หลักหน่วยหลุด เพราะว่าออก 27 เนาะ เพิ่นให้หลัก 7 เนาะค่ะ เป็นหลัก 10 มันมาออกอยู่หลักหน่วยพี่น้อง แต่ว่าเลขติดเพิ่นเข้าไปที่ 2 เด้อค่ะ ย้ำเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน QR Code ID Line ในคลิปนี้แหละจ้า ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้เลยเด้อค่ะ คันสาวบ้านนาทันได้ทักไปก็ขอโทษขออภัยค่ะ อู้ หลายคนค่ะพี่น้องค่ะ คนผู้เดียวกับ FC ก็หลายเนาะค่ะ คนในไลน์ก็หลายค่ะ ทักมาส่วนตัวก็หลาย ก็ทยอยอ่านอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ ก็ยากคือกันพี่น้อง ยากหลายแนวหลายอย่างจ้ะ สู้ต่อจ้า ก็เป็นแนวทางเนาะ ทางมาดามสวีเดนเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวนางบ้านนานำมาแวะๆ แวะๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ ก่อนสิเบิ่งตัวเลขชุดใหม่ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้เบิ่งชุดเก่าก่อนว่าเลขเพิ่นไปจังใด มาจังใดค่ะ ค่ะ นี่เป็นตัวเลขชุดเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อ เลขเพิ่นมีชุดบนอย่างเดียว บ่รวมล่างจ้ะ คือบ่ลงล่างเลยค่ะ เอาตรงๆเลยค่ะ พี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ย้ำเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณเนาะ นี่เป็นงวดที่ 2 ที่เพิ่นให้สาวบ้านนามางวดแรกก็เดินดีจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วยเข้า แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นบ่ได้จับให้ สาวบ้านนาเลยจับให้ แต่ว่ามื้อเลขออกเพิ่นจับให้อยู่เด้ค่ะ 27 72 มันออกตัวกลับ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้ลงค่ะ เพราะว่าหลายแนวหลายอย่างเนาะจ้ะ แต่ก็หยิบยกมาเว้าคือเก่า คันผู้มักก็ค่อยจัด ผู้ขัดก็เลื่อนผ่าน ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจนำค่ะ เอาไปเบิ่งค่ะ งวดต่อไปในวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ว่าเพิ่นส่งตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟังนะจ้า เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งให้สาวบ้านนาค่ะ หลัก 10 บน เพิ่นปักหลักให้พร้อมเด้อค่ะ หลัก 10 บนมี 0 มี 2 มี 3 สำหรับหลักหน่วยบนเนาะค่ะ มี 4 กับ 6 จ้ะ เพิ่นส่งมาแบบนี้ สาวบ้านนาก็เลยทักเพิ่นกลับไปว่า มีจับคู่ให้บ่ เพิ่นจับคู่ให้เด้อค่ะ ตามนี้จ้ะ เพิ่นจับคู่ให้เนาะ เพิ่นเอาหลัก 10 หลักหน่วยนี่แหละค่ะ จับคู่ มี 04 06 24 26 34 36 แล้วก็เอา 84 กับ 86 นำเด้อ เพิ่นว่าจ้ะ ตรงๆ บ่ต้องกลับพี่น้องคะ แต่ว่าสาวบ้านนาว่ากลับไว้นี่เด้อค่ะ ผู้ใดมักชุดใดกลับไว้แน่นิดหน่อย บ่ต้องกลับเบิดค่ะ เพราะงวดว่างหั้นออกตัวกลับเพิ่น ที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนามื้อเลขออก บ่ได้ส่งให้พี่น้อง บ่ได้เว้าให้พี่น้องฟัง มันออกตัวกลับคือ 72 จ้ะ เพิ่นให้มา 72 มันออก 27 เนาะค่ะ ก็เลยว่ากลับไว้แน่นิดหน่อย แต่ปกติแล้วเลขเพิ่นจะเข้าตรงๆ บ่ต้องกลับเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ค่ะ เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะ มาดามสวีเดนในงวดวันที่ 2 พฤษภา 68 หลัก 10 บนเป็นเลขชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ตรงๆ ไม่ต้องกลับ 10 บนมี 0 มี 2 มี 3 จ้า หน่วยบนมี 4 กับ 6 เด้อค่ะ จับคู่ให้มี 04 06 24 26 34 36 ตัวกันคือ 84 กับ 86 จ้ะ คิดว่าเลข 8 นี่เพิ่นสิตัดออก คิดว่าสิมี 8 พร้อม แต่ว่าเพิ่นตัดออกอาจจะบ่เด่น เพิ่นเลยกันให้ 84 กับ 86 จ้ะ อันนี้เป็นชุดใหม่ค่ะ ชุดบนตรงๆ ไม่ต้องกลับ กลับไว้นำก็ดีเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้งวดก่อน นี่งวดที่ 3 จ้ะ ที่เพิ่นแบ่งปันสาวบ้านนา เพิ่นว่าสาวบ้านนาซื้อเบิดปีเบิดชาติบ่หลุดจักเทื่อดอก เลขติดเนี่ยค่ะ 10 หน่วยนี่บ่หลุดจักเทื่อ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่ได้ให้เด้อพี่น้อง เพิ่นสิให้แบบประมาณนี้ เพิ่นบ่ถนัดแล่นจ้ะ เพิ่นว่าจับคู่ดีกว่า เพิ่นก็เลยหยิบจับคู่เนาะค่ะ งวดว่างหั้นก็หลัก 10 เพิ่นก็คือหลัก 7 มันออกตัวกลับคือ 27 เด้อค่ะ เอาพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งว่าเป็นตาลงทุนบ่ ค่อยนำไปลงทุนเด้อ เอฟซีจ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ย้ำค่ะ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะ ทักไอดีไลน์ QR code เนาะค่ะ อยู่ต้นคลิปค่ะ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว ทักทายสาวบ้านนามาได้ค่ะ บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันค่ะ หรือว่าผู้ใดมีเลขดังๆ อยากเป็นตัวเลขบอกบุญก็สามารถทักทายมาได้ แต่ก็รอเด้อค่ะ ทยอยตอบ เพราะว่าสาวบ้านนาผู้เดียวเนาะค่ะ เอฟซีหลายอีหลีจ้ะ โอ้ ในไลน์นี่หลาย สั่วสิตอบแต่ละคน ถ้าแบบผู้ใดสิถามเรื่องตัวเลขก็ไปเบิ่งคลิปดีกว่าเด้อค่ะ คลิปใน YouTube ช่องทาง YouTube ที่สาวบ้านนาลงให้จ้ะ ส่วนมากแล้วไลน์นี่ก็จะติดต่อกับเซียนจากอาจารย์เนาะค่ะ ไว้ถ้าแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะ ในช่องแค่นั้นจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากทักทายส่วนตัวก็ฝากข้อความไว้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องยากคือกันค่ะ หลายแนวหลายอย่างเนาะค่ะ กว่าสิทักทายได้เบิดสู่คนจ้ะ เอาค่ะ ให้แคปหน้าจอจ้า มาดามสวีเดนในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 68 จ้า แคปหน้าจอไว้ไปเปรียบเทียบอาจารย์ดังๆ เบิ่งว่าเป็นตาลงทุนบ่ค่ะ อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นด้วยจ้า ถืกปิดกั้นคักคัก เอฟซีจ้า เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณ